ย้อนรอยมหากาพย์ศึกชิงสมบัติ มรดกมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาทที่กลายเป็นมหากาพย์คดีแห่งปี เมื่ออดีตสาวใช้ถูกกล่าวหาว่าร่วมมือปลอมแปลงเอกสาร เพื่อฮุบสมบัติของเศรษฐินีผู้ล่วงลับ วันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดของคดีที่เข้มข้นนี้ ล่าสุดศาลจังหวัดสมุทรสาครได้มีคำพิพากษา ยกฟ้องนางสาวธัญรส รัตนณวัฒนสกุลอดีตลูกจ้างฝ่ายทะเบียนในคดีที่เธอถูกฟ้องร้องในข้อหาเบิกความเท็จ คดีนี้สืบเนื่องมาจากการที่นางสาวธัญรสได้ออกมาให้ข้อมูลสำคัญในชั้นศาลจนนำไปสู่คำพิพากษาให้เพิกถอนการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมของอดีตสาวใช้เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลได้พิจารณาข้อเท็จจริงล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพบว่าพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์มีข้อพิรุธและคำให้การของจำเลยไม่อาจยืนยันถึงเจตนาแห่งการเบิกความเท็จได้ ทำให้ศาลมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดในที่สุด คำพิพากษานี้ถือเป็นการคืนความเป็นธรรมให้กับนางสาวธัญรสผู้ที่ออกมาเปิดเผยความไม่ชอบมาพากลในคดีมรดก ห้าร้อย ล้านบาท แม้คำพิพากษาล่าสุดจะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของพยานคนสำคัญ แต่เส้นทางการต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อทวงคืนความยุติธรรมยังคงไม่จบสิ้น ใครคือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการปลอมแปลงเอกสารที่แท้จริง และทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลนี้จะตกไปอยู่ในมือของทายาทผู้ใดในท้ายที่สุด ติดตามอย่างใกล้ชิด